ติดตามการอภิปรายไม่ไว้วางใจนายกรัฐมนตรีและอีกห้ารัฐมนตรี วันนี้เป็นวันที่สามนะคะ คุณสุธิดาปล้องพุษารายงานสดเข้ามาค่ะ เชิญค่ะ
ค่ะคุณรัตยาคะล่าสุดนายกรัฐมนตรีเดินทางมาถึงสภาแล้วค่ะแล้วก็บอกว่ารู้สึกสบายใจสู้ศึกซักฟอกในครั้งนี้นะคะส่วนมติจะออกมาเป็นอย่างไรให้ขึ้นอยู่กับสสว่ากันไปในสภาอย่าพูดนอกสภาค่ะ ค่ะทันทีที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีเดินทางมาถึงรัฐสภาเพื่อรับฟังการอภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐมนตรีเป็นรายบุคคลวันที่สามก็บอกกับผู้สื่อข่าวว่ามีความสบายใจส่วนจะมั่นใจแค่ไหนว่าจะรอดในศึกซักฟอกพลเอกประยุทธ์บอกว่าเป็นเรื่องภายในสภาก็ขอให้ว่ากันในสภาอย่าพูดกันนอกสภาส่วนมั่นใจหรือไม่ว่าจะได้รับการไว้วางใจก็ขึ้นอยู่กับสสค่ะทางด้านของนายสมบูรณ์อุทัยเวียนกุลเลขานุการประธานสภาระบุว่าประธานการประชุมทั้งสามคนที่สลับสับเปลี่ยนกันนั้นสามารถควบคุมการอภิปรายได้ทำให้การประชุมสองวันดำเนินมาด้วยด้วยดีรวมการอภิปรายสองวันฝ่ายค้านใช้เวลาไปยี่สิบเอ็ดชั่วโมงคงเหลือสิบแปดชั่วโมงขณะที่ครม.ใช้เวลาชี้แจงไปสองชั่วโมงคงเหลือสิบเอ็ดชั่วโมงด้านพรรคร่วมรัฐบาลใช้ไปยี่สิบเก้านาทีคงเหลือสองชั่วโมงส่วนเวลาประธานใช้ไปห้าสิบสามนาทีเหลือเวลาอีกหนึ่งชั่วโมงรวมเวลาทั้งหมดใช้ไปยี่สิบห้าชั่วโมงคงเหลือเวลาทั้งหมดสามสิบสองชั่วโมงค่ะ ค่ะขณะที่ประธานวิปฝ่ายค้านพอใจภาพรวมการอภิปรายทั้งสองวันนะคะส่วนในวันนี้จะอภิปรายเก็บตกไปที่ประเด็นโควิดแล้วก็ต่อด้วยประเด็นการทุจริตโดยเฉพาะงบของกองทัพที่มองว่าไม่สอดคล้องกับสถานการณ์ในช่วงนี้ค่ะคุณรัตยาคะ